น้องบุญคุณเกษาครับ มาออกแล้ว ขณะนี้น้องบุญคุณเป็นตัวนำ My name is เปียเป็นตัวที่สอง ไปเลยที่สามถัดไปเป็นคำสัญญาโดเรมอนทีเจและลิงหลานเซอร์ ที่โค้งไปสามน้องบุญคุณยังเป็นตัวนำคู่กับ My name is เปียวโดเรมอนทีเจเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นไปเลย และคำสัญญา ไปสิบอกทางตรงขนาดนี้น้องบุญคุณยังเป็นตัวนำมาเนมิสเปียวตัวที่สองโดเรมอนทีเจที่สาม ขณะนี้ My name is เปียวเป็นตัวนำน้องบุญคุณเป็นตัวที่สองโดเรมอนทีเจเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ My name is เปียวเป็นตัวนำโดเรมอนทีเจเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่7 My name is เปียวหมายเลข4ชนะที่1โดเรมอนทีเจหมายเลข1ชนะที่2น้องบุญคุณหมายเลข5ชนะที่3 My name is เปียวหมายเลข4ชนะที่1โดเรมอนทีเจหมายเลข1ชนะที่2น้องบุญคุณหมายเลข5ชนะที่3ครับ